คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำรถแบ็คโฮปรับสภาพถนนในสุสานแม่สอดสามัคคีการกุศลชุมชนสักทองค่ะ
ที่สุสานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลชุมชนสักทองเขตเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีพร้อมนายสุวิทย์คามณีวงศ์รองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำรถแบ็คโฮพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างเข้าทำการปรับสภาพถนนในบริเวณสุสานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล หลังได้รับการประสานจากทางคณะกรรมการแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลและคณะกรรมการสุสานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลจากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้ถนนในบริเวณสุสานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล มีสภาพเป็นดินโคลนเลนเป็นหลุมเป็นบ่อไม่สามารถสัญจรเข้าออกเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาได้ทางคณะกรรมการแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลและคณะกรรมการสุสานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลจึงได้ประสานคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดขอเจ้าหน้าที่พร้อมรถแบ็คโฮเข้าทำการปรับสภาพถนนในสุสานเพื่อสามารถเข้าประกอบพิธีทางศาสนาได้สะดวกยิ่งขึ้นต่อไป